ปูตินเตือนแรง ถ้ายูเครนไม่ถอย รัสเซียพร้อมยึดดอนบาสเต็มพื้นที่ ประเด็นนี้ทำทั้งยุโรปและสหรัฐสะเทือนกันหมดครับ วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ ช่องอัปเดตข่าวรายวันกับผมนายสุทิน จะมาสรุปข่าวให้ฟังใน สอง นาที ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อ ๆ ไปด้วยนะครับ ล่าสุด ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินส่งสัญญาณชัดเจนถึงยูเครนว่า ถ้าไม่ถอนทหารออกจากภูมิภาคดอนบาส รัสเซียจะใช้กำลังเพื่อยึดพื้นที่ให้ครบทั้งหมด ตอนนี้มอสโกคุมพื้นที่ดอนบาสไปแล้วกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ยืนยันหนักแน่นว่ายูเครนจะไม่ยกดินแดนให้เด็ดขาด ความตึงเครียดเริ่มเดือดขึ้น หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ส่งทีมเจรจาไปมอสโก เพื่อหารือแผนสันติภาพ ซึ่งทีมของเขาบอกว่าปูตินดูเหมือนต้องการยุติสงคราม แต่แผนเดิมของสหรัฐก็ถูกตั้งคำถามหนักเพราะมีบางข้อที่เหมือนเข้าทางรัสเซียมากเกินไป สตีฟ วิตคอฟทูตพิเศษของทรัมป์เตรียมบินไปพบทีมยูเครนที่ฟลอริดาหลังคุยกับรัสเซียแล้ว แต่ทางเครมลินบอกว่ายังไม่มีข้อประนีประนอมใด ๆ และบางจุดก็ยังไม่เห็นด้วยอย่างแรง โดยเฉพาะเรื่องดินแดนที่รัสเซียยึดไว้ และหลักประกันความมั่นคงของยูเครน ยูเครนตอบโต้ทันที บอกว่ารัสเซียกำลังถ่วงเวลาเพื่อรุกคืบกินพื้นที่เพิ่ม โดยตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา รัสเซียขยับกำลังในยูเครนตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะมีรายงานการสูญเสียค่อนข้างหนัก ขณะเดียวกัน ผู้นำยุโรปหลายประเทศก็กังวลว่า ทรัมป์อาจยอมแลกดินแดนยูเครน เพื่อให้สงครามจบเร็ว โดยไม่มีหลักประกันความปลอดภัยที่ชัดเจนให้ฝ่ายยูเครนทำให้ยุโรปแสดงท่าทีระแวง และจับตาทุกการเจรจาอย่างใกล้ชิด ฝั่งทำเนียบขาวยืนยันว่าทีมของทรัมป์ทั้งวิตคอฟ คุชเนอร์ และทีมความมั่นคงกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อผลักดันแผนสันติภาพที่ยั่งยืนและบังคับใช้ได้จริง ตอนนี้สงครามที่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ทำให้รัสเซียยึดพื้นที่ยูเครนไปแล้วราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และสถานการณ์ล่าสุดยิ่งชี้ให้เห็นว่า ความตึงเครียดยังคงสูงมาก และยังไม่มีสัญญาณว่าจะจบลงง่ายๆ นี่คือภาพรวมสถานการณ์ล่าสุดครับ ฝากกดไลค์ให้ช่องอัปเดตข่าวรายวันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ